สวัสดีค่ะ นัตตี้ค่ะ Channel M&N Ford ค่ะ วันนี้นัตตี้พามาชมรีวิว Next Gen Ranger เป็นรุ่น Wildtrak นะคะสำหรับเจ้าคันนี้จะเป็นตัวขับ 4 มาพร้อมกับเกียร์นะคะ อัตโนมัติ 10 สปีด ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ 1,314,000 บาทค่ะ สีส้มที่เห็นนี้จะเป็นสีพิเศษนะคะ เพิ่มจากราคาตัวรถมาอีก 10,000 บาท ราคารวมแล้วจะอยู่ที่ 1,324,000 บาทค่ะ เช่นเคยนะคะ มาเจอกับนัตตี้ก็จะได้พบกับนะคะ ชุดแต่งหล่อๆเท่ๆ รอบคันของเจ้ารถยนต์ Ford Ranger นะคะ ทุกคันเลยที่นัตตี้ได้ทำการจัดเปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ ซื้อรถกับนัตตี้ดียังไง ลูกค้าสามารถนะคะ เลือกในส่วนของตัวชุดแต่งเองได้รอบคันเลยอยากได้แบบไหนนะคะ ขอแค่ให้ทักมาคุยกันหรือโทรมาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นเบื้องต้นก่อนได้ที่เบอร์ 095-952-2887 เป็นเบอร์ของนัตตี้เองนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านจะมีทักมาหาแล้วโทรมาถามกับนัตตี้นะคะว่า ชุดแต่งที่แต่งให้เป็นฟรีไหมตัวนี้นัตตี้ขอให้ลูกค้าค่ะแคปหน้าจอรีวิวแล้วทักไลน์นะคะ มาคุยกันดีกว่าเพราะว่าชุดแต่งนะคะ บางคันที่นัตตี้รีวิวก็จะมีในส่วนของตัวที่ลูกค้าเพิ่มในส่วนของค่าใช้จ่ายชุดแต่งมาให้นะคะ หรือว่าบางคันก็จะเป็นฟรีชุดแต่งรอบคันเลยแต่ละคันนะคะแคมเปญโปรโมชั่นก็จะไม่เหมือนกันค่ะ ไม่รอช้าค่ะนัตตี้พาชมในส่วนของตัวชุดแต่งรอบๆคันของเจ้าคันนี้กัน ทางด้านหน้าเลยที่เห็นนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าในแบบของ Raptor ค่ะ มาพร้อมกับฟอนต์ฟอร์ดสีดำด้านนะคะดุดุดันแบบนี้เลยตะแกรงรังผึ้งนะคะ ที่มากับกระจังหน้าตัวนี้ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนได้ดีด้วยค่ะ เราเปลี่ยนนะคะในส่วนของตัวกระจังหน้าแต่กล้องที่เป็นกล้องหน้ากล้อง 360 องศาของรุ่น Wildtrak ที่เป็นตัวขับ4ยังสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ถัดมาทางด้านบนเลยค่ะ ก็ เพิ่มความบึกบึนนะคะ ทางด้านหน้าของตัวรถเลย ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะ ก็มีน้องม้ามัดแตงนะคะ ตกแต่งเพิ่มเติมมาให้อย่างสวยเลยลูกค้าเลือกได้ มีตัวม้ามาแต่งมีแรดนะคะแล้วก็จะมีในสองตัวกระทิงก็มีมาให้เลือกด้วยนะคะ แล้วก็ลูกค้าที่ไม่ได้อยากได้ นะคะ แจ้งนัตตี้ได้เลยว่าเอาตรงนี้เป็นแบบเรียบๆ คันนี้นัตตี้จัดทำสีให้กับลูกค้าค่ะ เป็นสีส้มที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ ตัดด้วยกันกับสีดำเงาค่ะ ก็ทำให้ตัวรถทางด้านหน้าเราดูแบบบึกบึนและดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นเนาะ มาดูไฟหน้าของ เครื่องยนต์ไบเทอร์โบตัว 4x4 คันนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ Matrix LED ค่ะ ไฟเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติ และปรับมุมลำแสงเพื่อไม่ให้แยงตารถคันข้างหน้าหรือรถคันที่สวนมาแบบอัตโนมัติเช่นเดียวกันค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นตัวไฟ C cam สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ นัตตี้เปิดให้ดู นี่ค่ะ ถ้าตอนกลางคืนยิ่งเห็นเด่นชัดมากตัวไฟ C cam ตัวนี้นะคะ ก็ช่วยลดอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะสำหรับไฟที่เขาติดตั้งมาเป็นตัวนี้ ถัดมาทางด้านล่างค่ะ ไฟตัดหมอกก็เป็นไฟ LED มาให้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak เรามาชมทางด้านข้างของตัวรถกัน คิ้วล้อคันนี้นะคะจะเป็นคิ้วล้อแบบเรียบไม่มีหมุดแต่งนะคะการติดตั้งงานติดตั้งด้วยกาวซิลิพิเศษค่ะและยิงซิลิโคนเก็บงานให้อย่างเรียบร้อยเพื่อไม่ให้น้ำนะคะเข้าในส่วนของตัวชิ้นงานของเราค่ะ ถัดมาทางด้านล่างเลยเพิ่มความเป็นออฟโรดนะคะให้กับรถลูกค้าเดิมๆรุ่น XLT แม็กยางที่มากับตัวรถจะเป็นขอบ 18 คันนี้นัตตี้จัดเปลี่ยนให้เป็นแม็กขอบ 20 offset ของแม็กนะคะจะลบ อยู่ที่ 24 ค่ะแม็กมาเป็นก้านสีดำด้านแบบนี้เลยในส่วนของแม็กนะคะนัตตี้มีให้เลือกหลายลายลูกค้าเลือกได้มี offset 18 ลบ 18 ลบ 24 นะคะที่กำลังพอดีกับตัวซุ้มล้อที่เราคือมันยื่นออกมาจากซุ้มล้อแล้วค่ะแต่ว่ายื่นออกมาไม่เยอะเท่าตัวลบ 44 ถ้าลบ 44 จะยื่นออกมาเยอะมากนะคะตัวนี้บรัดเข้ากันกับยางค่ะเป็นยางโอตานิ 275 55 R20 ซึ่งลูกค้าคันนี้ค่ะเน้น รถนะคะเน้นตัวยางที่วิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางลุยเลยซึ่งโอตานิก็เป็นยางตัวหนึ่งเลยนะคะที่สามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางลุยได้ดีค่ะช่วงล่างด้านหน้าและด้านท้ายนัตตี้จัดยกสูงให้1นิ้วนะคะซึ่งพอเรายกสูง1นิ้วแล้วใส่ตัวยางแบบนี้นะคะอาจจะต้องมีปาดในส่วนของตัว ซุ้มทางด้านหน้านิดหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่ได้ไปโดนในส่วนของตัว body ของตัวรถแน่นอนค่ะจะเป็นแค่ตัวซุ้มที่เป็นแผ่นยางพลาสติกทางด้านหน้านะคะ แก้มทางด้านข้างที่จะระบุนะคะเครื่องยนต์ของเราช่องเขามาพร้อมกับช่องที่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่องให้ออกทางด้านข้างได้ด้วยค่ะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่เลยพร้อมกับระบบปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่ให้เห็นเด่นชัดแบบนี้เลยนะคะรุ่น Wildtrak กระจกมองข้างจะเป็นสีเทากาไฟค่ะมีไฟส่องสว่างทางเดินข้างใต้ให้ด้วย แล้วก็กล้อง 360 องศาระบบปรับและพับไฟฟ้าระบบ Blind Spot จะอยู่ที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งด้วยค่ะ เบ้ารองมือเปิดนะคะสีดำด้านติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลยช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนลูกค้าบางท่านใส่แหวนค่ะแล้วเราจะเปิดประตูรถเนาะเราต้องล้วงมือลงไปค่ะคล้องมือลงไปก็กันไม่ให้ไปขูดโดนในส่วนของตัวสีของตัวรถนั่นเอง ฟิล์มนะคะนัตตี้ติดตั้งให้เป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันเลยค่ะลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้40 60 80 อยากได้ มืดนะคะที่เป็นส่วนตัวหรือว่าใสเคลียร์นะคะสว่างขนาดไหนนะคะแจ้งนัตตี้ได้เลยคิ้วกันสาดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเป็นของศูนย์แท้ค่ะ การเช็คนะคะว่าเป็นของศูนย์แท้ยังไงลูกค้ามือลูบไปด้านในค่ะทางด้านใต้ด้านในเลยจะเป็นโลโก้ฟอร์ดตัวนูนอยู่นะคะอันนี้ของแท้แน่นอนรับประกันชิ้นงานอยู่ที่1ปีค่ะ ถัดไปทางด้านบนเลย สำหรับรุ่น Wildtrak ชุดแต่งที่เป็นชุดแต่งพิเศษเลยนะคะติดตั้งมากับตัวรถติดตั้งจากโรงงาน จะมีราวหลังคาและ sport bar ในส่วนของตัวราวหลังคาเนี่ยลูกค้าติดตั้งถาด rack ที่เป็นถาด rack ของ Hamer อย่างเงี้ยค่ะเพิ่มเติมได้หรือว่าจะเป็นสาย camping นะคะเต็นท์บ้าน camp car ค่ะกางนอนได้เลยขณะที่รถจอดอยู่กับที่นะคะตัวนี้จะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณ 300-350 กิโลแต่ถ้ารถวิ่งเคลื่อนที่อะค่ะเวลาเราขนของข้างบนเนาะจะรับน้ำหนักได้อยู่ที่ประมาณ 80-85 กิโลค่ะ เรามาดูลายสติกเกอร์ของคันนี้กันลูกค้าเลือกมาเป็นลายแบบนี้เลยนะคะก็ นัตตี้มองว่าตัดกันกับสีของตัวรถได้สวยแล้วก็ลงตัวเลยนะคะ ซึ่งลายสติกเกอร์เนี่ยนัตตี้มีให้ลูกค้าเลือกหลายลายเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้อยากได้ลายแบบไหน หรือว่าอยากได้ลายที่ไม่ซ้ำใคร มีแบบในใจของตัวเองนะคะ ว่าอยากได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้แจ้งนัตตี้ได้เลยค่ะ มาชมตัว sport bar กัน sport bar ของ Wildtrak ที่เป็น Next Gen Ranger ตัวใหม่เนี่ยเขาออกแบบมาให้ลูกค้าสามารถใช้งานกับตัว sport bar ได้เลย ถ้าลูกค้าขนของนะคะ ทางด้านท้ายของตัวรถนะคะ จริงๆอ่ะในกระบะ liner เขาจะมีตัวผูกไว้สำหรับให้ลูกค้ารัดของผูกยึดของอยู่แล้วเนาะแล้วก็สามารถผูกรัดของกับตัวราวที่อยู่กับ sport bar ตัวนี้ได้อีกด้วยค่ะ นอกจากจะมี sport bar แล้วค่ะ อันนี้จะเป็นไฮไลท์พิเศษอีกหนึ่งตัวที่นัตตี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้า จะเป็น Roller Hamer นะคะ แบบไฟฟ้าเลย วิธีการใช้งานง่ายๆค่ะ เขาจะมีรีโมทให้กดนะคะ หรืออีกจุดหนึ่งนะคะ ลูกค้าเปิดฝาปิดกระบะท้าย แล้วก็กดปุ่มที่ตัวนี้ได้เลยค่ะ บางทีเราเปิดฝากระบะท้ายแล้วก็เก็บของเนาะเราจะทำการปิด แล้วเขาก็มีไฟให้ด้วยนะคะ ทางด้านในของ Roller Hamer Shutter ค่ะ ตัวนี้เก็บของได้กันน้ำกันลมได้หมดเลย กันแดดได้หมดเลยนะคะ ฝาปิดกระบะท้ายของ Wildtrak ก็จะเป็นแบบผ่อนแรงด้วยเมื่อกี้ถ้าลูกค้าสังเกตจะเห็นว่านัตตี้ทำการเปิดปิดด้วยมือเดียวได้เลยนะคะเปิดให้ดูอีกรอบเนี่ยค่ะ จะแตกต่างจากรุ่น XLT แล้วก็ Sport นะคะ ในส่วนของตัว กระบะท้ายนะคะ เขาจะมีช่องเสียบไฟให้ด้วย 12 โวลต์และ 230 โวลต์ค่ะ ทางด้านหน้าห้องเครื่องเขาจะมีนะคะ ช่องว่างให้อยู่ลูกค้าสามารถติดตั้งแบตเตอรี่เพิ่มเติมได้อีก1ลูกนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ที่มากับตัวรถจะเป็นแบตเตอรี่แบบ AGM ขนาด 80 แอมป์ค่ะ เรามาดูไฟท้ายกันค่ะ ไฟท้ายของ Wildtrak 4x4 นะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบ Full LED สวยๆ มาแบบนี้เลยนะคะ ตัวฝาปิดกระบะท้ายนัตตี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้จะเป็นอะคริลิก Ranger นะคะ สีดำเงาก็ทำให้ทางด้านท้ายของตัวรถเราดูสวยนะคะ มากยิ่งขึ้นนั่นเอง โลโก้ขนาดใหญ่ค่ะ Wildtrak จะมีกล้องมองหลังนะคะ มาให้ด้วยตัวนี้จะเป็นกล้องที่ขึ้นกับหน้าจอของตัวรถเวลาลูกค้าใส่เกียร์ถอยหลังค่ะ เราจะมองเห็นเลยทางด้านท้ายเนาะว่ามีเด็กไหมมีสัตว์ไหมมีสิ่งของอะไรไหมนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าด้วยนะคะ จริงๆมีตั้งแต่รุ่น XLT รุ่น Sport ก็มีมาให้ด้วยเลยนะคะกันชนท้ายของรุ่น Wildtrak จะเป็นสีเทากาไฟแล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้อีกด้วยทั้ง 4 จุดนอกจากจะมีกล้องแล้วยังมีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมทางด้านในห้องโดยสารของเจ้าคันนี้กันค่ะ Wildtrak นะคะจะเน้นการออกแบบที่สปอร์ตเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ตัวเบาะเลย เบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีส้มปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางทั้ง ฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารที่เป็นคู่หน้าค่ะ พวงมาลัยไฟฟ้ามาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะคะสำหรับตัว 4x4 หน้าปัดแสดงผลขนาด 8 นิ้วค่ะ ตัวนี้จะแสดงผลการใช้งานตัวรถของเราทั้งหมดเลยนะคะ ที่เห็นรูปรถ Ranger ตรงนี้เลย หน้าจอโซนกลางของรุ่น Wildtrak ค่ะจะมีขนาด 12 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ ปรับแยกแอร์อิสระซ้ายขวาได้จากที่หน้าจอมีระบบนำทางให้ด้วยนะคะ ถัดมาทางด้านล่างตรงนี้จะเป็นแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายค่ะ ใช้งานง่ายๆ ลูกค้าแค่วางโทรศัพท์ลงไปแล้วสตาร์ทรถนะคะ เบรกมือไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมกับโหมดปรับการขับขี่ของตัว 4x4 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสไตล์การแต่งของเจ้าคันนี้ถูกใจลูกค้าท่านใดบ้างแคปหน้าจอรีวิว ทักไลน์มาสอบถามกันเป็นโปรโมชั่นกับนัตตี้ได้เลยนัตตี้แต่งให้ได้ทุกรุ่นนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ห่างไกลกันนะคะ ซื้อรถออนไลน์จองรถออนไลน์กับนัตตี้ปลอดภัย 100%แน่นอนเงินจองและเงินดาวน์โอนเข้าบัญชีบริษัท ทุกบาททุกสตางค์อย่างเช่นลูกค้าคันนี้นะคะ พี่ประภัสสรค่ะทำการจองรถออนไลน์กับนัตตี้จากจังหวัดร้อยเอ็ดมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาถึงที่และนัตตี้ขับรถไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อไปให้กับนัตตี้ด้วยและที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนัตตี้จะมีอัปเดตมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมเรื่อยๆ สัญญาค่ะว่าจะมีทุกรุ่นแล้วก็ชุดแต่งหล่อๆเท่ๆมาให้ได้รับชมแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ